โอเคฮะ ก็เช้าวันนี้เนาะประมาณ 10โมงกว่าก็ teaser แล้วกันเล็กๆน้อยเป็นตัวอย่างของ Final Fantasy ของ Crisis เนาะที่ครบรอบเนาะเป็นโปรเจกต์อ่ะเป็นโปรเจกต์ของ JRPG ฉลองครบ 25 ปีของซีรีส์เนาะที่เผย cutscene ขึ้นมาให้ดู เดี๋ยวผมจะเปิดให้พี่ๆน้องๆดูว่ามันเป็น cutscene อะไรเนาะจาก Final Fantasy ไปชมคลิปได้เลย
ぶん殴るぞてめえ。
口だけのくせに。
あんたね、いつか本当に殴らないと収まりがつかなくなるよ。
そうかもな。何しろ班長は初めてだからよ。良き班長の姿を模索中だ。ま、長い目で見てくれ。
あんたはいかにも殴りそうに見える。事実はどうあれ、悪評はあっという間に広がるぞ。
<laughs> 無名よりはマシだ。
โอเคฮะ เป็นไงกันบ้างครับ ฉากบนเฮลิคอปเตอร์เนาะจากทหารเหล่าหนึ่งละกันเนาะ ผมก็ไม่รู้นะว่าเหล่าไหน เพราะ ผมก็ ยังไม่ได้ดูอะไรมากมาย แต่คนที่รู้สามารถคอมเมนต์ได้ว่าเหล่าทหาร 3 คนเนี้ยมาจากไหน แต่ที่รู้ว่ามันมีนามด้วยคำว่าแซกแต่ผมไม่รู้ว่าแซกอะคือใคร จะกลับหรือว่าหลังเสร็จภารกิจหรือว่าจะไปไหนต่อผมก็ไม่รู้ฮะ แต่กำหนดปีนี้เจอกันแน่นอนครับ Final Fantasy ติดตามปีนี้ได้เล่นกันแน่นอน ติดตามเรื่อยๆ ก็จะมาปล่อยละกันคลิปที่เป็นกระแสรายวันนะขอลาไปแล้วฮะ คลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้เนาะเซิร์ฟ global แล้วกันไปแล้วฮะ บ๊ายบาย see you tomorrow have good day.